มันแล้วแต่ตัวไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมึงจะไปห้ามสไตล์ใครเขาได้ ปัญหาคือมึงห้ามตัวเองก่อนสันดานมึงน่ะไม่รู้จักพออะไรเลย มึงลองกลับไปถามใจตัวมึงเองสิว่าเคยพออะไรบ้างหรือยัง พอใจในอะไรบ้างในชีวิตนี้มึงเห็นอะไรก็ไม่พอใจทำไมพูดจาแบบนี้ทำไมทำเสียงแบบนั้นทำไมชี้หน้าแบบโน้นทำไมมีอากัปกิริยาอาการแบบนี้ทำไมไม่เป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้มึงน่ะพอได้แล้ว พออะไรพอในการเจ้ากี้เจ้าการชาวบ้านพอในการสารเนพอชาวบ้าน มึงน่ะพอได้แล้วพอหรือยังพอกี่โมงพอตอนไหน เลิกกันแนะกันแหนชาวบ้านเลิกยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นเขาสักทีเขาจะเป็นยังไงมันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับมึง มันเกี่ยวอะไรกับมึงกูถามหน่อยกูจะด่าแบบนี้มันหนักหัวกระบาลส่วนไหนมึง กูจะพูดจาผงผางโวยวายแบบนี้มันไปหนักหัวส่วนไหนของมึงมันไปขวางผลประโยชน์ตรงไหนของมึงไหนมึงตอบกูสิ ก็เปล่าอ้าวแล้วมึงจำเมื่อไหร่มึงจะพอ พอที่ตัวเองน่ะพอได้แล้วมึงมีความสุขกับการติฉินนินทาชาวบ้านเหรอมึงมีความสุขกับการมานั่งพูดกับคนอื่นว่าทำไมไม่ทำตามนี่ไม่ทำตามนั้นทำไมเขาต้องทำตามมึงเนี่ยมึงตอบกูหน่อย ทำไมทำไมต้องทำตามมึง เพื่อ มันตลกสิ้นดี มีแต่เจ้ากี้เจ้าการชาวบ้านแต่ไม่ดูสันดานตัวเอง กูก็พูดอยู่เป็นประจำว่าถ้าจะถามอะไรกูต้องรับให้ได้ถ้ารับไม่ได้อย่ามาถามมึงก็ยังจะเข้ามาติชาวบ้านนินทาชาวบ้านว่าชาวบ้านอยู่ได้ไม่เลิก กูเห็นแต่ละคนเอากูไปแนะไปกันแนะกันแหนอย่างนั้นอย่างนี้ หนักหัวกระบาลอะไรมึงกูถามหน่อย อ่ะกูถามกูตั้งคำถามกับทุกคนในสังคมพวกมึงลองตั้งใจฟังกูตั้งใจแบบตั้งใจแบบตั้งหน้าตั้งตาฟังเปิดสติเปิดโลกเปิดทุกอย่างไม่ต้องคิดอะไรทำสมองให้ว่างรับเฉพาะความคิดกูรับเฉพาะคำพูดกูอ่ะตั้งใจฟัง กูจะตั้งประเด็นให้พวกมึงฟังว่ามันจริงหรือไม่จริง อ่ะมึงฟัง คนที่เอากูไปด่าหรือคนที่เอาพวกมึงไปด่า กูยกตัวอย่างกูด้วยพวกมึงด้วยมึงจะได้เห็นภาพชัด กูถาม เวลาที่มีคนมาด่ามึงเพราะเขาไม่พอใจสิ่งที่มึงเป็น มึงงงไหม ว่าทำไมเขาถึงไม่พอใจมึง เอาความเป็นจริงนะมึงงงไหมเอาเฉพาะตัวมึงนะเวลามีคนด่ามึง เวลามีคนใส่ร้ายมึงเวลาไม่ชอบมึงอ่ะไม่ชอบไม่ทำไมต้องทำแบบนี้ไม่ชอบไปทำแบบนี้ มึงงงไหมงง มึงงงว่า อ้าวก็กูจะเป็นแบบนี้ใครจะหนักเหมือนสมัยก่อนอ่ะใส่สายเดี่ยวโดนด่ามึงงงไหมมึงใส่สายเดี่ยวแต่คนอื่นด่ามึง มึงใส่กระโปรงสั้นคนอื่นด่ามึง มึงถือกระเป๋าแพงเกินไปคนอื่นด่ามึงมึงถือกระเป๋าถูกเกินไปเดินเข้าสังคมไฮโซไฮโซด่ามึง มึงถือกาแฟราคาถูกไปอยู่ในกลุ่มสตาร์บัคกาแฟกลุ่มสตาร์บัคด่ามึงถือแก้วกาแฟราคาถูกมึงถือแก้วกาแฟกับสตาร์บัคราคาแพงไปอยู่ในกลุ่มรถเข็นตามข้างทางรถเข็นตามข้างทางด่ามึงดัดจริต อ้าวมึงว่างงไหมงงคำถามคือด่าทำไม อ่ะตอบกูให้ได้สิ เจตจำนงเจตนาในการด่าด่าเพื่อก็ในเมื่อกูพอใจในการสิ่งกูพอใจในการเลือกสิ่งนี้เพราะกูมองแล้วว่าสิ่งนี้เหมาะกับกูกูจึงกิน มึงมีสิทธิ์มาเจ้ากี้เจ้าการอะไรว่าทำไมต้องกินอย่างนั้นทำไมต้องกินอย่างนี้เพื่อ มึงมีสิทธิ์ไหมไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ใครมึงเอาสิทธิ์อะไรในการวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านตอบกูหน่อย มึงมีสิทธิ์อะไรในการบูลลี่คนอื่นมึงเป็นโคตรเง่าโคตรโคตรเง่าสักหลาเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เขาหรือเปล่าเปล่าอ้าวแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรในการไปวิพากษ์วิจารณ์เขา มึงมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์เขาเหรอว่าเขาแต่งตัวอย่างนี้ไม่เหมาะสมเขาพูดจาแบบนี้ไม่ดีเลยเขาพูดจาแบบนี้ไม่ถูกต้องตามกาลเทศะเลยเขาพูดแบบนี้ไม่ดีเลย เป็นตัวอย่างไม่ดีแก่สังคมกูถามจริงๆว่ามึงไปเกี่ยวอะไรกับเขาตอนไหน อะตอบกูสิ ตอบไม่ได้ แล้วเขาเบียดเบียนเดือดร้อนมึงไหม ไม่แต่เขาเดือดร้อนอะไรมึงเขาเดือดร้อนลูกตา ลูกตาใครลูกตามันเพราะมันมามองมึงแล้วมันไม่พอใจมันเลยเดือดร้อน สุดท้ายเกี่ยวกับลูกตามันหรือเกี่ยวกับมึงแต่งตัวไม่ดีเกี่ยวกับลูกตามัน เห็นไหม ปัญหาในสังคมทุกวันนี้มันเป็นเช่นนี้ มันเป็นเช่นนี้คืออะไรทุกคนอยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรตามความพอใจของตัวเองก็ได้ โดยไม่คิดเลยว่าตัวเองกำลังส่งความเดือดร้อนให้ใครหรือเปล่า มึงกำลังสร้างความเดือดร้อนให้ใครโดยที่มึงไม่รู้ตัวไหม มึงกำลังเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าจนส่งความเดือดเสื่อมเสียเดือดร้อนให้กับคนอื่น มึงตัดคลิปวิดีโอไปด่าเขามึงตัดคลิปวิดีโอไปแขวนเขามึงวิพากษ์วิจารณ์เขาเสียเสียหายมึงด่อทาต่อด่าทอต่อว่าเขาจริงบ้างไม่จริงบ้างป่าปนปนเปกันไป สิ่งที่กูอยากตั้งคำถามคือทำทำไมเพื่ออะไร เกี่ยวอะไรกับมึง กูอยากรู้แค่นี้เลยเกี่ยวอะไรกับมึง ไม่เกี่ยวให้เกี่ยวแล้วทำทำไม เขาไปทำให้โคตรเง่าสักหลาดมึงเดือดร้อนไหมไม่ เขาทำให้มึงเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองไหมไม่ อ้าว แล้วมึงไปด่าเขาเพื่ออะไร ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาให้มันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ในเมื่อมึงวิพากษ์วิจารณ์ประโยชน์ได้แก่มึงไหม ไม่ได้ประโยชน์ได้แก่คนอื่นไหมไม่ได้ มีแต่ความอิจฉาริษยามีแต่ความสร้างกิเลสตัณหาให้คนเนี่ยยิ่งด่ากันเพราะเวลามึงจุดประเด็นขึ้นมาประเด็นที่มึงจุดประเด็นขึ้นมาจุดประสงค์เพื่ออะไรเพื่อให้คนเกลียดคนที่มึงเนี่ยกำลังนินทาว่าร้ายเขาอยู่มึงต้องการหาพวกหาคนเพื่อเกลียดอีกคนนี้ร่วมด้วยกัน สังคมทุกวันนี้เป็นแบบนี้แล้วมึงก็โดนเขาตกโดนเขาลาก ฉุดคล้ากันเข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มของการเกลียดชัง กูก็เลยตั้งคำถามว่า เวลามีคนด่ามึงมึงผิดอะไร แค่นั้นเลยเวลามึงไปด่าทอต่อว่าเขาไปวิพากษ์วิจารณ์เขา เขาผิดอะไร กูอยากรู้แค่นี้ในสังคมปัจจุบันมันเป็นแบบนี้ มันนึกจะวิพากษ์วิจารณ์ใครตามความพอใจของตัวเองมันก็วิพากษ์วิจารณ์ มันนึกอยากจะพูดอะไรตามสันดานของตัวเองมันก็พูด โดยไม่สนใจว่าคนนั้นจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนแต่มันขอพูดตามความสะใจของตัวมันเองพอ นี่แหละเรียกว่าสันดานชั่วหยาบวาจาชั่วหยาบ แม้มึงจะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยภาษาสุภาพแค่ไหนก็ตาม แต่มึงมีเจตนาในการประทุษร้ายต่อเขานั่นก็เรียกว่าวาจาชั่วหยาบ มึงอย่าคิดแต่ว่าการพูดมึงพูดกูเป็นวาจาชั่วหยาบ แต่เจตนาของการพูดมึงพูดกูไม่มีเจตนาในการใส่ร้ายป้ายสีใครเลย แต่ไอ้วาจาสุภาพที่มึงพูดกันมีแต่วาจาทิ่มแทงกันด้วยหอกปากมีแต่การใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงมีแต่การดูถูกเหยียดหยามค่อนแขวะนั่นแหละวจีทุจริต นั่นแหละวาจาชั่วหยาบ แค่นี้มึงยังคิดไม่ได้ยังพิจารณาไม่เป็นมีหน้าอะไรมาสอนชาวบ้าน ผู้เล่ทุลังจริงๆ กูเห็นเอาไปด่ากันเอาไปนั่งนินทาลับหลังกัน จนทุกวันนี้กูไม่พูดถึงใครแล้วกูเลิกพูดไปหมดแล้วกูพูดเฉพาะในกลุ่มตัวกูเองกูด่าเฉพาะลูกศิษย์กูกูไม่พูดถึงบุคคลที่สามไม่พาดพิงค่อนแขวะใครแต่กูก็เห็นหลายคนก็ยังค่อนแขวะกูอยู่อย่างนั้นเอง ยังมีการพูดถึงกูใส่ร้ายป้ายสีกูเอาคลิปวิดีโอกูไปตัดแล้วก็บูลลี่กูดำอย่างนั้นหมดราศีอย่างนี้เป็นปีศาจอย่างโน้น กูเห็นแต่ละคนเอาไปทำอะไรกันมากมายมหาศาลแต่กูก็เลิกพูดแล้วกูขี้เกียจพูดถึงกูไม่เอ่ยชื่อใครด้วยกูไม่อยากพูดถึงแล้วจะเพจไหนจะช่องไหนอยากพูดอะไรอยากใส่อะไรไปใส่ไปเลยกูไม่พูดขี้เกียจพูด เหนื่อยจะพูดเสียเวลา ปล่อยให้มันบ้าบอเป็นบ้าเป็นหลังก็เป็นเองอะแหละ ให้มันนั่งคุยกับขี้ควายอะนะ ให้มันนั่งคุยกับขี้ กูไม่คุยด้วย อยากทำอะไรทำไปเถอะกูไม่สนใจพวกมึงก็เหมือนกันใครอยากจะทำอะไรกับพวกมึงปล่อยให้มันทำไปอย่าไปตีโพยตีพายกับมัน หน้าที่มึงอยากทำอะไรทำไปถ้าไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครทำเลย ทำอยู่ในกรอบของหลักคำสอนพระเจ้าทำอยู่ในกรอบของหลักสัจจะความจริงพระเจ้ามึงทำไปเถอะอย่าไปสนใจใครเท่านั้น ถ้ามึงทำดีเป็นประโยชน์ทำไปเถอะ ไม่ต้องไปนั่งสนใจใครมึงวางอุเบกขาไปอย่างเดียวเลยทุกวันนี้ไม่ต้องไปสนใจใคร มึงเลิกไปด่าทอต่อว่ารังเกียจเดียดฉันชาวบ้านมึงไม่อยากให้ใครทำแบบไหนกับมึงมึงอย่าไปทำแบบนั้นกับเขา เลิกไอ้สันดานที่เข้าไปละลานชาวบ้านพวกมึงกันเองก็เหมือนกันอย่าไปละลานชาวบ้าน มีสติสัมปชัญญะใครจะด่าทอว่าใครปล่อยเขาด่าไปให้มันไปบริโภคร่วมกันเองให้มันไปรับวิบากกรรมของตัวมันเองแต่พวกมึงอย่าเข้าร่วมบริโภค อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใครมึงมีสติอยู่กับปัจจุบันของตัวเองพอแล้ว มึงไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านมากมันก็มีแต่ความทุกข์มึงยุ่งกับเรื่องของตัวเองก็ความทุกข์มากพอแล้ว มึงยุ่งกับตัวเองมึงยังแก้ไขปัญหาความทุกข์ของตัวเองไม่มีเวลาจะแก้ไขยังแก้ไขไม่หมดไม่สิ้นด้วยซ้ำ มึงจะไปนั่งวุ่นวายคนอื่นทำไม แก้ไขที่ตัวเองไม่ต้องไปแก้ไขที่ชาวบ้าน พูดเพราะๆหน่อยครับพี่กูพูดไม่เพราะตรงไหน ที่กูพูดอยู่ทุกอย่างเพราะเพราะเพราะหมดเพราะพริ้งกินใจสนอหู เป็นคำหวานเป็นคำกลอน อะไรจะเพราะไปกว่านี้ เพราะอะไรมึงถึงเข้ามาฟังเพราะอะไรมึงถึงเข้ามาสารแหน่เนี่ยเพราะไหมล่ะ พวกมึงนะมันต้องโดนของแรงๆต้องโดนยาแรงกันซะบ้างมันมีแต่ยาเบา ความเลวความชั่วมันถึงได้กวีกวาดกันขึ้นมาถึงขนาดนี้ใครนึกจะทำมันก็ทำใครนึกจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรกูก็วิพากษ์วิจารณ์ได้แล้วก็อ้างว่าตัวเองสุจริต ทั้งๆที่มันกำลังทำทุจริตอยู่แท้ๆมึงวิพากษ์วิจารณ์ถูกกฎหมายแต่ไม่ได้หมายความว่าถูกต้องตามศีลธรรมคุณธรรม มึงไม่มีสิทธิ์ไปติฉินนินทาใครถ้าเขาไม่ขอให้มึงติฉินนินทา มึงไม่มีสิทธิ์ไปวุ่นวายกับใครถ้าเขาไม่ได้ต้องการมึงมาวุ่นวายกับเขามึงไม่มีสิทธิ์ นั่นมันเรียกว่าล่วงละเมิดการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตถือว่าถูกต้องตามหลักคำตามหลักกฎหมายบ้านเมืองแต่มันไม่ถูกต้องตามธรรม เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ให้มึงไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตเขามึงจึงไม่มีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์ใคร สำรวมระวังที่ตัวเองชีวิตมึงดีแล้วหรือยังยังไม่ได้ดีด้วยซ้ำแล้วมึงเอาชีวิตที่มึงไม่ดีไปวิพากษ์วิจารณ์คนที่เขาดีกว่ามึงได้ยังไง อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเขาจะเลวจะชั่วปล่อยเขาเลวเขาชั่วไป หน้าที่มึงมึงรู้จักเขาไหมมึงไม่รู้จักเขาแล้วมึงไปตักเตือนเขาก็จะฟังมึงเหรอมึงต้องรู้จักเขาก่อนมึงต้องเป็นกัลยาณมิตรต่อเขา เขาต้องรับมึงเป็นมิตรต่อเขามึงถึงจะสามารถตักเตือนกันได้นี่มึงไม่ได้รู้จักเขามึงจะไปสาระแนกับเขาได้ยังไง